ตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ต้มยำลูกชิ้นปลาแบบว่าบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็คือนี่เลยเราอยู่ที่ร้านเฮียหั่งราชาลูกชิ้นปลานะคะ ที่ศาลายาเดี๋ยวเราลองเข้าไปกินข้างในกันค่ะ นี่เราได้แล้วนะเราก็ มาหยิบลูกชิ้นปลา เอาไปชิม อันนี้ เอาไปชิมก่อน ไปชิม เรามาถึงก็มานั่งที่โต๊ะเนาะแล้วก็เขาจะมีเมนูเล็กๆอันนี้นะคะ แล้วเขาก็จะให้เราเขียนโต๊ะ แล้วก็เลือกว่าจะเอาเส้นอะไร ที่นี่ก็จะมีเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่วุ้นเส้น แล้วก็ น้ำใสเย็นตาโฟต้มยำ แห้งน้ำก็มีหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เราก็รอเรียกว่า เราโต๊ะที่เท่าไหร่แล้วเราก็ไปเอา พอเราไป รับเสร็จแล้วก็ไปตักลูกชิ้นใส่เลยอยากกินเท่าไหร่ก็
ตามใจ
ตามใจเลยตัก อันนี้ก็จะเป็น ที่นี่ก็เป็นลูกชิ้นปลาที่แบบว่า เขาจะมี ความแบบ อร่อยนะไม่คาว
ถ้าคนกินเก่งๆคุ้มแน่นอน
ใครที่แบบชอบลูกชิ้นปลาหรือว่าแบบชอบกินก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วอยากจะได้ลูกชิ้นปลาเยอะๆ ก็ไม่ต้องสั่งเพิ่มก็คือมากินที่นี่เลยเป็นบุฟเฟ่ต์ไปเลย ตามใจตักไม่อั้น
จบจบจบ
ก็ หัวละ80 บาท
ไม่รวมน้ำนะ
ไม่รวมน้ำนะคะก็มีแค่ก๋วยเตี๋ยวหัวละ80 บาทแล้วก็ ตักลูกชิ้นไม่อั้นแล้วก็ เส้นก็คือสั่งเพิ่มได้เลยอยากจะกินเส้นอะไรกี่ชามแต่ว่า เส้นก็ต้องกินให้หมดด้วยลูกชิ้นก็ต้องกินให้หมดไม่งั้นก็ ปรับเหมือนเกณฑ์ร้านบุฟเฟ่ทั่วไปเลย นี่นะคะแล้วก็ อันนี้อร่อยอ๋อตักออกไปอีก 3ลูก 4ลูก อันนี้ก็เป็น ลูกชิ้นปลาแบบ เป็นหนึ่งอัน ก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะหนึบหนึบหน่อย เอาไปหนึ่งเอาไป2ชิ้นแล้วกัน แบบบางคนก็ อาจจะแบบเนี่ย เน้นกินลูกชิ้น บางคนก็คือกินได้หมดเลยจุกๆไปเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ เป็นร้านที่เราแนะนำว่าทุกคนต้องมาลองนะคะสำหรับคนที่เป็นสายบุฟเฟ่หรือว่าสายที่ชอบก๋วยเตี๋ยวต้มยำลูกชิ้นปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือที่นี่ก็คือตักไม่อั้นเลยก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านเฮียหั่งราชาลูกชิ้นปลาที่ศาลายานะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ